สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาดูหนังค่ะเรามาดู
เรื่องอะไรคะ
บุพเพสันนิวาส 2ก็คือว่าเมื่อก่อนเป็นแฟนละครเรื่องบุพเพสันนิวาสพอเขาทำเป็นหนังแล้วเป็นของ GDH ด้วยเราก็เลยอยากจะดูแล้วก็ พอดีเพื่อนพิมพ์อ่ะเขาชวนกันมาเขาบอกมาดูไหมแล้วทีนี้เพื่อนแก๊งเขาก็ชวนกันมาทีนี้แต่ละบ้านก็อยากจะมาดูก็มาดูกันทั้งบ้านแบบหลายแบบสมมติมากันทั้งครอบครัวปรากฏวันนี้ทั้งหมดมาดู21คน21คนนะบ้านเรานี่ก็คือพออีป้อมได้ยินว่าพิมพ์จะมาอีป้อมขอมาด้วยเสร็จอาม่ากับอีไก่เลยมากันเต็มไปหมดเลย21คนแล้วบ้านอื่นเขาก็มากันทั้งครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามีคนเดียวนะคะคือพวกบางคนนะไม่ได้เป็นสายดูอย่างอาม่าเนี่ยไม่ได้เข้าโรงหนังมา3 ปีกว่าแล้วอะค่ะก็มา
3 ปีอ่ะนึกว่า30 ปีซะเอง
ตลกแล้วเสร็จแล้วคนที่เข้าโรงหนังบ่อยๆชอบดูก็คืออย่างป๊าป๊าเนี่ยไม่ดูเฉยเลยอะดูเถอะนะ
ไม่เอาอ่ะ
ทำไมอะ
กลัวหลับ
โถ นิสัยไม่ดีเขาสนุก
ไปดูนี่ดีกว่าแย้ยักษ์อ่ะ
ฮะ
เมื่อกี้
อยากไปดูนะอยากไปดู
คนหน้าตาเหมือนเดียวแม่อุ๋ยเดินเข้าไปเลยค่ะ
ยัง
มันมีแค่เด็กคนเดียว
ไม่มันยังไม่ถึงเวลาลูก
อย่างมันต้อง 30
วันนี้มีใครมาบ้างคะเด็กจิ๋วฮะ
วันนี้มี21คนค่ะ
มีใครบ้างอะลูก
มีอาม่าอากง
ไม่
เฮ้ยอากงไม่
เอ้ยไม่ใช่
ไม่มา
ดู
อาม่าอีไก่อีป้อม แม่หนู หนูดีนาดาเดียดิวฟิว
พ่อแม่เขาด้วย
แล้วพ่อแม่เขาไทเกอร์ปื้มแล้วก็พ่อแม่เขา
แล้วก็ครอบครัวทั้งหมดประมาณ21คนนะ
เดี๋ยวป้าว่าจะไปดูแย้ยักษ์ดีกว่าระหว่างรอดีไหม
ไม่มันมีหรอมันมีหรอไหน
มีแย้ยักษ์
เอาไปดูโปรแกรม
คุณเล่นไม่ดู
ทำไมอ่ะก็ไปดูคนเดียวเรื่องอื่น
ขี้เกียจดู ป้าว่าจะไปนอนหลับในรถดีกว่า
เฮ้ย
ฮะ
พี่กีปาไปหยิบของที่รถระหว่างนั้นแม่ได้ทำการจองตั๋วเพิ่มเติมให้ปาเรียบร้อยแล้วนะคะ
เฮ้ยทำไมแค่มาทำแบบเนี้ย
ทำไมอ่ะ
เย้
ปาจะได้ดูกับลูกไงเป็นกิจกรรมในครอบครัวนี่
เออลูกเขาไปดูกับเพื่อน
แต่หนูก็ไม่ได้อยากให้พาดูนะคะ
พ่อเพื่อนพิมพ์อ่ะก็บอกว่าไม่ได้ว่าอยากจะดูหรอกแต่อยากมามีกิจกรรมร่วมกับลูก
อ้าว เอา
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขานอนหลับก็ได้
จริงเหรอ
ใช่
พูดอย่างนี้เลยเหรอ
จริง จริง
<laughs>
จริง
เออเด็กจิ๋วว่า
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
ยาวแต่
สนุกรับรอง
จริงเหรอทำไมหนุกอ่ะ
ตอนที่เป็นละครได้ดูไหม
ไม่ได้ดูเลย
ไม่เป็นไรเขาบอกใครไม่ได้ดูละครก็ยังดูได้แต่เขาบอกคนแบบดูรายได้ถล่มทลายในวันแรกนะแต่แม่งงว่าจองนี่มันที่ว่างเยอะเหมือนกันนะ
เหมือนว่าเขาบอกว่าเรื่องมันไม่ได้ต่อเรื่องกันมันไม่ได้ต่อเนื่องกัน
ไม่ได้ต่อกับละครฉะนั้นถ้าไม่ได้ดูละครก็เดี๋ยวบรีฟให้ฟังก่อนไหม
เขาบอกว่าใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อโอเค <laughs> นี่คุณแม่จองให้ดู ยาวมาก
ยาวกว่าตัวแคมุนอีก
แล้วไม่มีอีก 3-4 อันนี้อีก3 อันนี้ไม่ได้ปริ้นออกมาด้วยนะเป็นบาร์โค้ดเยอะมากเลยนะคะ ยาวกว่าตัวแม่เดี๋ยวนะใช่เหรอ สมาชิกเริ่มมาแล้วค่ะ
<laughs> ถ่ายรูปรวมหน่อยค่ะเด็ก
แม่มวยแล้ว ได้ทำการซื้อป๊อปคอร์นและน้ำแต่ละบ้านก็ซื้อกันไปบางบ้านก็เป็นถุงบางบ้านก็เป็นกระป๋องแล้วแต่
อ่ะไม่เป็นแบบกล่องเหรอกล่องกระดาษอะไรเงี้ย
มันก็มีแต่ว่าอันนี้มันเหมือนมันได้เยอะกว่าหรือเปล่าแล้วมันแบบเป็นถุงถ้ากินไม่หมดก็ใส่ซิปล็อกก็ไปกินที่บ้าน อะไรอย่างนี้น่าจะ work
นี่รสอะไรคะ
อันนี้ชีสกับหวานของพิมพ์อันนี้บาร์บีคิวกับหวานของเธอกับเรา
เย่ป๊อปคอร์นได้แล้วค่ะ
น้ำไม่รู้มินเนี่ยนด้วยน่ารักมากเลย
น่ารักมาก
อ่ะหนูกินคู่กับใครลูก
คนเดียว
ฮะ ถุงนี้กินคนเดียว
ไม่แบ่งเพื่อนแบ่งเพื่อนหมายถึงว่าเอองงค่ะ
นี่ถ้าเกิดแก้วอันเนี้ยมันเป็นลายใจฟูอะไรไม่รู้อะแต่ถ้ามากกว่านี้10 บาทอะแก้วจะเป็นลายพี่หมื่นแล้วเราซื้อให้อาม่าอาม่าดีใจมากได้แก้วลายพี่หมื่นกับแม่การะเกด
เราไม่ซื้อสองใบไปเลยให้เขาไปสองใบ
เฮ้ย
นี่อะไรจัดที่นั่งอยู่เหรอ
จากที่นั่งว่าใครนั่งตรงไหนอะไรยังไงแต่
<laughs> วุ่นวาย
อเจ้า
เราได้มาแล้ว
อเจ้า
อ๋อนี่ไงได้แก้วไปนี้ไง
อเจ้าครับอเจ้า
เออ อันนี้มันแพงกว่า10 บาท
อเจ้านี่อันนี้อันใหญ่เลยอเจ้า
โอ้โห ใหญ่จัง
นี
บ้านนี้
่
หลายคน
ถือไว้ลูก ให้ลุงดูให้ลุงดูอเจ้าถังใหญ
เอาว่าทำไมไม่เอาถังไปเนี้ยคุณแม่
่
กินไม่ไหวไงอาม่ากินไม่ไหวไม่งั้นคงเอาอ่ะ
กินไม่ไหว อันนี้ก็กินไม่ไหวแต่อยากได้ถังเขาอยากได้ถังเขาสะสม
เข้าโรงหนังแล้วค่ะบ๊ายบาย
เดี๋ยวออกมาเล่าให้ฟังด้วยนะเป็นไงบ้าง
จุ๊บจุ๊บค่ะไอ้ว่าหนังผีมันเยอะขึ้นแล้วนะเพื่อนอุ้ยอะไร
<laughs>
หนังผีไม่ใช่ผีอ๋อนี่ว่าผี ตกใจไงก็ตอนนั้นชวนกันมาดูผีอะแต่ไม่ชวนกันมาดูผี ถ้าอยู่ไอ้บอกเลยอยู่ที่บอกว่า
เราไม่รู้เรื่องตั้งแต่แรก จนจบ
ไหน
สนุกมากค่ะ
สนุกมากเป็นยังไงคะ
นี่เห็นเด็กหัวเราะกันกิ๊กกิ๊กกิ๊ก
เออเสียงดังลั่นโรงเลยเสียงใคร
เลยเหรอ ฮะไม่หัวเราะกันใหญ่เลยอ่ะ
เสียงใคร
ไม่ใช่เสียงไอไม่ใช่เสียงไอ เสียงอยู่แหละอยู่ไป
เป็นไงคะแคมุน
ฮะก็สนุกดีค่ะแต่ว่าไม่แอบออกมาห้องน้ำนิดนึง <laughs> แต่ว่าก็สนุกดีสนุกดีก็น่ารักแต่ว่าป้าไม่ได้ดูภาคก่อนอ่ะมันมีกิมมิคเล็กน้อยแล้วป้ารู้ไหมเช่นมีพี่ผินพี่แย้มมาอะไรเงี้ยไม่รู้ใช่ไหมเพราะว่าไม่รู้จัก
อืมเอาแคมูน spoil สิ
ไม่คนไม่ขอโทษ อะไรอย่างในเรื่องมันมีพูดถึงคัมภีร์กฤษณกาลีป้าก็ไม่รู้จักใช่ไหม
ไม่รู้ค่ะ
ว้า ถ้าคนดูภาคละครจะรู้จักค่ะ
แล้วมี
มี end credit ด้วยนะครับ
end credit ด้วย
เออแต่ลุกออกมาก่อนเองเครดิตอดดูเลยอ่ะ
อืม
ว่า
คุณแม่ออกมาก่อน
ใช่เขาก็วิ่งมาเข้าห้องน้ำ
ไอจะหัวเราะดัง
เห็นได้แค่
ไม่ใช่หนู
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่อะไรไอยังไม่ได้กินเราไม่ได้กินเราแค่แบบแค่หัวเราะ
กินลั่นลงเลยกินลั่นลงเลย
ตอน end credit อะแบบอะไรก็ไม่รู้อะขึ้นไปแล้วก็แบบ อะไร
โอเคค่ะงั้นลากันไปก่อนก็ดูกันสนุกๆนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ้าวสวัสดีจ้า ครับหนังสนุกมากเลย